ไปดูการเตรียมความพร้อมนะคะในพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์กันบ้างนะคะคุณปวีณาคะกรุงเทพมหานครนะคะก็ประกาศเล่นน้ำสงกรานต์ปลอดภัยไม่ฉวยโอกาสลวนลามทางเพศนะคะขณะที่ตำรวจนะคะก็ได้เข้มงวดห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ควบคุมด้วยค่ะนางผุษดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะร่วมกับสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามและสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าหรือสคลนะคะเดินรณรงค์สงกรานต์ปลอดภัยบริเวณถนนข้าวสารค่ะเพื่อสร้างความตระหนักให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างเหมาะสมไม่ฉวยโอกาสลวนลามหรือคุกคามทางเพศพร้อมประกาศให้พื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์นะคะเป็นพื้นที่สี่ปอคือปลอดภัยปลอดเหล้าไม่โป๊และไม่แป้งแล้วก็กำชับให้เจ้าหน้าที่นะคะเข้มงวดห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ควบคุมค่ะ
ค่ะ
พลตำรวจเอกเรืองศักดิ์จริตเอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะนำผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและศิลปินนักร้องร่วมเดินรณรงค์การรักษาความปลอดภัยตามโครงการถนนข้าวสารสงกรานต์ปลอดภัย ห้าสิบแปด ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จัดให้มีการเล่นน้ำสงกรานต์กันขนาดใหญ่นะคะโดยตั้งจุดบริเวณบริการนักท่องเที่ยวในพื้นที่พร้อมกับจัดหน่วยเพื่อนเคลื่อนที่ที่เร็วเข้าดูแลประชาชนหากเกิดเหตุการณ์ที่เป็นอันตรายแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนนะคะในเรื่องของการไม่ดื่มแอลกอฮอล์ระมัดระวังในการเล่นน้ำค่ะทางด้านของนายอนุวัฒน์จางวนิชเลิศรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะเตือนภัยไฟฟ้ารั่วอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ที่เข้าเล่นน้ำสงกรานต์ในอุโมงค์และก็ปาร์ตี้โฟมนะคะพร้อมขอให้ผู้จัดงานมีวิศวกรไฟฟ้าออกแบบระบบประจำพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยก่อนที่จะใช้งานหากเกิดเหตุฉุกเฉินก็ควรที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นทันทีหลังจากที่เคยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะโดนกระแสไฟฟ้ารั่วขณะเล่นน้ำสงกรานต์จนเสียชีวิตมาแล้วค่ะ